ไง ฉันชื่อว่าแมรี่ พ่อแม่ฉันหย่ากันไปนานมากแล้วค่ะ และฉันต้องอยู่กับแม่ต่อ ฉันจำเรื่องเกี่ยวกับพ่อไม่ได้เลย ไม่รู้เบอร์มือถือหรือว่าอยู่ไหน ฉันได้แต่แอบเก็บรูปของเขาเอาไว้ ซึ่งเจอมาตอนยังเด็กๆ วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียน ก็เห็นว่าแม่อารมณ์ดี แปลกตามากเลย ช่วงนี้แม่บ่นอยู่บ่อยๆเลยค่ะ ท่านทำงานในโรงละครเล็กๆ และเราก็เงินขาดมือเสมอ ท่านกังวลเรื่องนี้มากๆ จากนั้นฉันก็เห็นดอกไม้ช่อโตอยู่บนโต๊ะ ดอกไม้จากไหนคะ โอ้ก็แค่ของขวัญได้มาจากคนอื่นนะจ๊ะ วันถัดมาก็เป็นแบบเดิม แต่ว่าแทนที่จะเป็นกุหลาบ แม่ได้ลิลลี่ ท่านเริ่มได้ของขวัญบ่อยๆและมีความสุขด้วย ฉันคิดว่าท่านน่าจะมีแฟนแล้ว ฉันไม่ได้ขัดข้องนะ ที่จริง ฉันฝันว่าอยากมีครอบครัวพร้อมหน้ามานานแล้ว ฉันอยากให้แม่มีความสุข ไม่นานที่ฉันเดาก็ได้รับการยืนยัน คืนนี้เราจะมีแขกนะจ๊ะ ทำตัวดีๆหน่อย แฟนของแม่ฉันมีชื่อว่าสตีฟ เขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ และเขาก็รวยสุดๆเลยด้วย ทุกอย่างหลังจากนั้นเกิดขึ้นเร็วมาก รู้ตัวอีกทีฉันกับแม่ก็ย้ายมาบ้านเขา นอกจากฉันจะมีพ่อเลี้ยงแล้ว ฉันยังมีพี่ชายไม่แท้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็ยกเว้นแต่ว่าฉันเข้ากับพวกเขาไม่ได้ ฉันเป็นสาวสังคมและเกเรด้วย ฉันชอบขโมยโพยข้อสอบจากห้องพักครูให้เพื่อนๆ และทำให้ทุกคนขำด้วยการแกล้ง แล้วเพื่อนร่วมชั้นเอ็นดูฉัน แต่ว่าพวกพี่ชายตรงข้ามกับฉันโดยสิ้นเชิงเลย พวกเขาน่ะเป็นพวกหัวสูง วันหนึ่งฉันตัดสินใจเปลี่ยนนิดและป่วนหน่อย ฉันแอบเอาสีผสมอาหารใส่ในยาสีฟันของพวกเขา และหลังพวกเขาแปรงฟัน พวกเขาก็ฟันหลากสีเลย ฉันว่าตลกมาก แต่ว่าพวกเขาไม่ชอบ <laughs> พวกเนิร์ด ต่อไปฉันก็แอบเข้าไปในห้องพวกเขาระหว่างที่พี่ชายของฉันนอนอยู่ ฉันแปะรองเท้าแตะไว้กับพื้นด้วยเทปสองหน้า พอพวกเขาสวมรองเท้าและพยายามเดินออกจากห้องก็ล้ม ฉันแอบอยู่มุมห้องแล้วก็หัวเราะ นี่ไม่ตลกนะ มุกแกล้งของเธอมันงี่เง่า เกิดอะไรขึ้นแมรี่ เธอทำหรือเปล่าอ่ะ ก็แค่เล่นขำๆเอง อย่าทำแบบนี้อีกนะ ฉันพูดชัดไหม เล่าแบบย่อๆ ญาติใหม่ของฉันเป็นคนที่น่าเบื่อสตีฟเล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแม่ก็ด่าฉัน ลูกไม่ควรทำแบบนี้นะ เราโชคดีแค่ไหนแล้ว ปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้ ลูกไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้วใช่หรือเปล่าล่ะฮะ ฉันโกรธขึ้นมา หนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย เงินของแม่กับแฟนใหม่แม่สำคัญกว่าหนูอีกงั้นเหรอ เราทะเลาะกันและไม่ยอมคุยกันหลายวันเลย ไม่นานสตีฟก็หาบทใหม่ให้แม่แสดงในละครเพลงบรอดเวย์ ท่านกลายเป็นคนดังมากๆ แต่ว่าทันทีที่แม่รุ่งเรือง ท่านก็เลิกใช้เวลากับฉันไปเลย ผ่านไปพักหนึ่งฉันก็เริ่มเห็นว่าแม่กังวล ฉันเห็นท่านตัดสายใครบางคนอยู่หลายครั้ง และทำตัวประหม่าหลังจากนั้นด้วย มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เรื่องของลูกหรอกนะ นั่นทำให้ฉันโกรธมาก และฉันไม่ได้ถามอะไรท่านอีก วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียน ก็เผลอได้ยินที่ท่านกับสตีฟคุยกัน ผมคิดว่าตัวเองจะเลี้ยงลูกคนอื่นได้ แต่แมรี่ควบคุมไม่ได้เลย เราว่าส่งเธอไปโรงเรียนประจำกันเถอะนะ ดีไหม ฮะฉันสะอึกด้วยความโกรธเลยก็ช่างบะไรไปแม่คงด่าเขาจะสำนึกแหละ ก็จริงค่ะฉันว่าคงดีสำหรับทุกคนฉันไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยแน่นอนว่าฉันผ่านไปไม่ได้แน่ฉันเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นแล้ววีนใส่หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละเธอต้องไปเธอเป็นเด็กและต้องทำตามที่พวกเราสั่งอ๋อเหรอพ่อเลี้ยงคงจะรู้จักฉันไม่ดีพอแน่เช้าวันถัดมาฉันย่องออกจากบ้านฉันตื่นแต่เช้าและเกือบถึงประตูแล้วแต่ว่าสตีฟก็มาขวางฉันเอาไว้ เธอคิดจะไปไหนนะฮะรู้นะว่าจะไปก่อเรื่องอีกน่ะฉันหนีไม่ได้และโดนส่งไปโรงเรียนประจำอยู่ดีไม่รู้เลยว่ายังมีโรงเรียนแบบนี้อยู่อีกอ่ะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยยุคกลางเหรอหน้าตาโรงเรียนยังไม่ใช่เรื่องแย่ที่สุดแต่ว่าพวกนักเรียนที่นี่เลวร้ายของแท้เลยพวกเธอสวมเครื่องแบบเอาแต่อ่านหนังสือเรียนและดูหยิ่งสุดๆเลยอ่ะขนาดพี่ชายฉันยังดีกว่านี้อีกอ่ะพวกครูกับครูใหญ่ทำตัวเหมือนผู้คุมคุกทุกอย่างโดนห้ามไปหมดขนาดฟังเพลงยังไม่ได้เลยคิดตามออกมาบอกเลยว่าฉันโกรธแม่กับสตีฟมากจนไม่รู้จะใช้คำไหนมาบรรยายแล้วแม่สนแต่ตัวเองจนลืมฉันไปแล้วส่วนสตีฟก็เกลียดฉันเห็นฉันคิดแผนจะแก้แค้นขึ้นมาแน่นอนว่าฉันไม่อยากอยู่โรงเรียนนั้นเลยพยายามโดนไล่ออกครอบครัวของฉันจะต้องเสียสติแน่นอนอย่างแรกฉันต้องรอจนตกค่ำก่อนแล้วก็เดินไปยังอาคารวิชาการฉันเข้าห้องน้ำอุดท่อระบายน้ำและเปิดก๊อกน้ำเช้าวันถัดมาก็ท่วมและครูใหญ่กับพวกคุณครูก็เดือดกันมากๆเลยใครทำเนี่ยสายตาจดจ้องมาที่ฉันและฉันก็ยิ้มอย่างท้าทายฉันโดนเรียกไปออฟฟิศเธอโดนดุด่าและลงโทษให้ทำความสะอาดวันถัดมาฉันเทสีแดงลงไปในสระและปาขนนกจากหมอนลงไปในน้ำเมื่อเรามาที่สระเพื่อเรียนพละพวกสาวๆก็กรี๊ดด้วยความผวาพระเจ้าช่วยฉันไม่ว่ายน้ำที่นี่แล้วจะเป็นลมตายอ่ะฉันคิกคักและครูก็รู้ทันทีว่าฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างฉันโดนครูใหญ่เรียกอีกครั้งเธอสั่งให้ฉันทำความสะอาดและสั่งงานเพิ่มเมื่อฉันกลับเข้าห้องก็เจอกับหัวหน้าที่ดูท่าทางไม่ปลื้มเธอคือความเสื่อมเสียของโรงเรียนเราไม่มีที่ให้ขยะอย่างเธอหรอกนะรู้หรือเปล่าล่ะนี่เธอพูดถึงตัวเองอยู่หรือไงเนี่ยฮะฉันอยากจะฟาดหน้าเธอมากแต่ก็ยั้งตัวเองเอาไว้หัวหน้าห้องเองก็กวนโมโหคนอื่นเหมือนกันเธอข่มขู่เพื่อนร่วมห้องทุกคนเลยฉันตัดสินใจจะสั่งสอนเธอและไม่นานโอกาสก็เข้ามาฉันรู้ด้วยบังเอิญว่าเธอกลัวแมงมุมแบบแทบตายเลยฉันคิดอะไรออกก็เลยเอาแมงมุมของเล่นขนาดใหญ่ใส่กระเป๋าเธอก่อนคาบเรียนยายจอมหญิงนั่นก็กำลังจะหยิบหนังสือออกมาแต่ทันใดนั้นเธอก็ลุกพรวดออกมาจากเก้าอี้ทุกคนขำกันแทบตายเลยหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นเพื่อนบางคนก็เริ่มช่วยฉันหัวหน้าเอาเรื่องของฉันไปฟ้องครูใหญ่ฉันโดนดุอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้พวกเขาแค่ลงโทษโอเคได้เวลาลองวิธีใหม่แล้วฉันจำได้ว่าแม่มีญาติไม่สนิทอยู่ด้วยญาติคนนั้นใช้เหตุผลทุกอย่างเพื่อทำให้แม่หัวเสียเธอทำงานเป็นนักข่าวในสำนักงานข่าวฉันติดต่อเธอและบอกเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับแม่ท่านดังขึ้นมาเพราะว่าบทละครเพลงและตอนนี้ทุกคนพูดถึงความสวยของท่านแต่ว่าความสวยนั้นเป็นของปลอมเป็นซิลิโคนทั้งนั้นเธอทำศัลยกรรมมาเยอะมากญาติฉันปลื้มใจมากและสัญญาว่าเดี๋ยวเขียนบทความเรื่องนี้ให้เธอไม่ได้เจอแม่ฉันมานานแล้วเลยเชื่อเรื่องที่ฉันบอกอย่างง่ายดาย หลังบทความออกมาแล้วฉันก็ไม่หยุดโทรไปหาสำนักงานข่าวอีกแม่ไม่สนใจหนูเลยท่านเลือกงานมากกว่าลูกสาวของตัวเองจะว่าไปพ่อเลี้ยงของหนูเป็นจอมเผด็จการเอาแต่ล้อเลียนหนูแต่ก็เอาบทละครเพลงนั้นให้แม่หนูบทความนั้นออกมาแรงมากเลยค่ะญาติของแม่ทำให้แม่กับพ่อเลี้ยงฉันดูเป็นคนเลวไปเลยนิตยสารอื่นก็คิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันไม่นานแม่ก็ออกข่าวเต็มไปหมดระหว่างนั้นฉันก็ถูมือรออย่างกับตัวร้ายวันหนึ่งครูใหญ่ก็เรียกฉันไปหาที่ออฟฟิศกลางคาบเรียนฉันคิดว่าเธอจะดุด่าฉันอีกครั้งแต่กลับเจอแม่กับสตีฟแทนทั้งสองคนดูไม่ปลื้มเธอเอาแต่พูดเรื่องแย่ๆให้นักข่าวคนนั้นฟังคิดว่ามันตลกมากนักหรือไงเธอเอาชื่อเสียงและธุรกิจของฉันมาเสี่ยงนะก็ไม่น่าคิดจะกำจัดหนูเลยนี่ถ้าเธอยังไม่หยุดฉันจะทำสิ่งที่แย่กว่านี้ที่น่าหงุดหงิดก็คือแม่ฉันเงียบสนิทและไม่เคยปกป้องฉันเลยด้วยซ้ำฉันอยากจะอัดคำพูดข่มขู่ของสตีฟไว้ให้ญาติฉันฟังมากเลยแต่ฉันก็เปลี่ยนใจทันทีฉันไม่งัดกับเขาไม่ได้หรอกเราเถียงกันอีกหน่อยและทั้งคู่ก็จากไปฉันยังดื้อต่อไปและหวังว่าจะโดนไล่ออกเร็วๆนี้แต่ไม่ว่าฉันทำอะไรก็ไม่โดนไล่ออกสักทีพวกเขาริบมือถือและการเข้าเน็ตจากฉันชีวิตในโรงเรียนประจำมันเริ่มเกินทนไหวงั้นก็มีแค่ทางเดียวฉันต้องหนีให้ได้ฉันโดนสั่งห้ามออกจากเขตของโรงเรียนถ้าไม่มีคนช่วยคงยากฉันเลยคุยกับสาวสองคนที่ชอบฉันคนหนึ่งดึงความสนใจของหัวหน้าส่วนอีกคนไปหาครูใหญ่ฉันรีบเข้าห้องครูใหญ่แล้วก็หยิบมือถือคืนจากนั้นฉันย่องไปที่ทางออกแล้วพ้นประตูไปเย้อิสรภาพคืนนั้นฉันรู้สึกหิวแทนที่จะเป็นสุขฉันมีเงินติดตัวน้อยมากก็เลยต้องใช้ให้ดีฉันเข้าร้านอาหาร24ชั่วโมงสั่งโค้กพร้อมกับเบอร์เกอร์แล้วก็งีบที่โต๊ะไปใช้เวลาถัดมาเตร่ไปทั่วเมืองแต่แปลกจังเลยนะแม่ฉันรวยแล้วแต่ฉันกลับนอนข้างถนนต้องนอนค้างอีกคืนในคาเฟ่ตอนเช้าหลังจากนั้นฉันก็เพลียสุดๆแม่เอาแต่โทรมาแต่ฉันไม่ยอมรับสายฉันต้องคิดว่าจะทำยังไงแต่ก็กลับบ้านไม่ได้ด้วยฉันเข้าไปในร้านเพื่อซื้อขนมจู่ๆก็เห็นนิตยสารวางเล่มหนึ่งมีรูปของแม่ฉันอยู่บนปกปรากฏว่าอีกบทความหนึ่งตีพิมพ์ออกไปเมื่อวันก่อนนักข่าวคนที่เขียนรู้เรื่องที่ฉันหนีออกมาจากโรงเรียนประจำแล้วกรมคุ้มครองเยาวชนก็โทรมาหาแม่ฉันแล้วเพราะเขาอยากจะถอนสิทธิ์เลี้ยงดูของแม่ฉันเพราะว่าท่านจัดการกับลูกสาวจอมดื้อไม่ได้ฉันไม่รู้จะทำยังไงเลยใจหนึ่งคือฉันก็ได้แก้แค้นแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เรื่องมันไปไกลขนาดนั้นฉันออกจากร้านและเดินไปตามถนนมัวแต่ครุ่นคิดทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งมาจอดข้างๆชายคนหนึ่งลงมาแล้วฉันก็อึ้งเลยค้างอยู่กับที่นั่นมันพ่องั้นเหรอฉันจำเขาได้จากรูปที่ฉันแอบเก็บเอาไว้ใต้หมอนตลอดหลายปี ลูกพ่อพ่อเจอลูกจนได้นะเขารีบโอบกอดฉันฉันกอดเขาแบบลังเลกลับบ้านกับพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะอธิบายเอง พอถึงบ้านพ่อฉันก็ให้กินมื้อเที่ยงสุดอร่อยและห้องส่วนตัวเพื่อพักสบายๆแม้ว่าฉันจะเหนื่อยแต่ก็ตัดสินใจคุยในทันทีหลายปีนี้พ่อไปไหนมาทำไมไม่ติดต่อหนูเลยเป็นเพราะว่าแม่ของลูกเราเลิกกันไม่สวยเธอเห็นแก่ตัวแล้วก็ยโสอยู่เสมอหลังหย่ากันเธอก็พาลูกไปแล้วก็หายหน้าเธอทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้พ่อเจอลูกลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อทรมานขนาดไหนพ่อไม่ยอมแพ้และตามหาลูกต่อไปเมื่อเธอมีชื่อเสียงพ่อก็เจอเบอร์เธอพ่อโทรไปไม่หยุดแล้วขอให้ได้เจอลูกแต่ว่าเธอก็ไม่อยากให้เราเจอกัน ฉันแปลกใจมากแม่ทำงั้นได้ไงอ่ะฉันตัดสินใจอยู่กับเขาพ่อเป็นห่วงและใส่ใจฉันมากเขาเปิดบริษัทของตัวเองและยังมีเวลามาหาฉันวันหนึ่งเขาเริ่มพูดถึงแม่อีกครั้งหนึ่งลูกอยู่กับพ่อถาวรก็ได้นะถ้าลูกอยากจะกลับไปหาแม่ก็ได้เหมือนกันนะฉันไม่ต้องการแบบนั้นและยังโกรธแม่อยู่ฉันกังขานิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ตกลงไม่นานแม่ก็เสียสิทธิ์การเลี้ยงดูและพ่อดูแลฉันเราฉลองกันในร้านอาหารเล็กๆและฉันกำลังไปโรงเรียนแต่ว่าทันใดนั้นฉันก็เห็นแม่ที่หน้าประตูกำลังตะโกนอะไรอยู่ฉันอยากจะออกไปคุยกับท่านแต่ว่าพ่อก็ไม่ยอมแล้วก็ออกไปเองเขาพูดอะไรกับแม่แล้วแม่ก็ไป 2-3 วันต่อมาแม่ก็กลับมาและพ่อก็ไล่แม่ไปอีกครั้งบางทีหนูควรคุยกับแม่นะถ้าเกิดว่าแม่ขอให้หนูยกโทษให้ล่ะพ่อมองฉันแปลกๆแมรี่พ่อไม่อยากให้ลูกเสียใจแต่นี่พ่อส่งนิตยสารฉบับใหม่คอลัมน์ข่าวบอกว่าสตีฟทิ้งแม่ฉันแล้วท่านตกงานที่โรงละครเพราะว่าชื่อเสียงไม่ดีและโดนทิ้งไว้ตัวเปล่าเลยแม่อยากให้ลูกกลับไปพ่อจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้แต่เธอไม่มีรายได้อื่นเธอพูดออกมาเองเลยอ่ะความสองหน้าของแม่ทำให้ฉันโมโหทั้งรู้สึกโกรธและผิดหวังทำไมแม่เป็นแบบนี้เนี่ยทำถูกแล้วที่หนีออกมาฉันคิดอย่างนั้นจนมีอะไรเปลี่ยนไปหรือพูดให้ชัดก็คือคนเปลี่ยนพ่อฉันทำตัวแปลกมากเขาชอบโมโหฉันและห้ามฉันทุกอย่างเลยวันหนึ่งฉันจะออกไปเดินเล่นกับเพื่อนเขากลับตวาดใส่ฉันและขอให้ฉันอยู่ที่บ้าน 2-3 วันต่อมาฉันจะไปโรงเรียนจู่ๆพ่อก็ห้ามฉันลูกจะไปไหนไปโรงเรียนไงชุดนี้เหรออยากใส่กระโปรงสั้นแบบนั้นวันหนึ่งฉันอยู่ที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนและกลับบ้านช้ากว่าปกตินี่หายหัวไปไหนมาฮะพ่อจับมือฉันผลักฉันเข้าห้องแล้วล็อกประตูฉันเคาะแล้วก็สั่งให้พ่อปล่อยฉันแต่ว่าเขาไม่ยอมฟังชีวิตฉันกลายเป็นฝันร้ายคุณพ่อที่รักกลายเป็นจอมเผด็จการเทียบกับสตีฟแล้วเขากลายเป็นเทพบุตรไปเลยอ่ะฉันเห็นด้วยว่าพ่อชอบทะเลาะกับใครทางมือถือชอบมีคนน่าสงสัยมาที่บ้านเราวันหนึ่งฉันได้ยินบทสนทนาของพวกเขาเข้าฉันเริ่มสงสัยว่าธุรกิจของพ่ออาจจะไม่ถูกกฎหมายเต็มร้อยฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่วันหนึ่งฉันออกจากโรงเรียนมาก็เจอกับอดีตพี่ชายที่ไม่แท้ขวางทางไงคุยได้ปะเราเดินห่างออกมาจากโรงเรียนและนั่งที่ม้านั่งพ่อเราอาจจะคุยยากแต่เรายังดีกับแม่เธอนะเรารู้ว่าท่านเสียสิทธิ์การเลี้ยงดูและเรามีอะไรอยากจะบอกเธอขณะตอนที่เธออยู่กับเราก็มีคนโทรหาแม่เธอตลอดฉันรู้พ่อฉันเองแม่ไม่อยากให้ฉันคุยกับเขานั่นเพราะว่าหวังดีนะวันหนึ่งฉันได้ยินทั้งคู่คุยกันเขาดูถูกแม่เธอและขู่ว่าจะบังคับพาตัวเธอออกไป แม่ส่งเธอไปโรงเรียนประจำเพราะว่าปกป้องเธอและตอนนี้ท่านอยากให้เธอกลับไปมากท่านรักเธอนะฉันช็อกและมองสถานการณ์นี้จากอีกมุมนึงเลยเพราะว่าฉันเชื่อพ่อทันทีตอนที่เขาพูดกล่าวหาแม่ฉันแบบผิดๆฉันไม่ฉุกคิดเลยสักนิดว่าเขากำลังโกหกฉันอยู่อ่ะฉันไม่อยากอยู่กับเขาแล้วฉันทำพลาดจริงแต่จะแก้ไขทุกอย่างก็ไม่สายเกินไปฉันอยากให้แม่ได้สิทธิการเลี้ยงดูคืนมาฉันเลยเริ่มสืบเรื่องพ่อตัวเองแอบฟังบทสนทนาและบันทึกเอาไว้และถ่ายรูปคนที่มาที่บ้านเราวันหนึ่งฉันแอบเข้าไปในห้องทำงานของพ่อแล้วได้ยินเสียงฝีเท้าโอ้เวรกรรมพ่อต้องกลับมาเร็วกว่าที่คิดแหงเลยทันทีที่ฉันหลบใต้โต๊ะพ่อก็เดินมาที่เซฟแล้วกดรหัสเข้าและเอาบางอย่างเข้าไปเก็บฉันมองเขาและจำรหัสเอาไว้หลังจากเขาออกไปฉันก็เปิดเซฟแล้วก็เจอเอกสารนั่นทำไมพ่อฉันต้องเก็บเอาไว้ในเซฟด้วยของสำคัญเหรอฉันถ่ายรูปเผื่อเอาไว้ก่อนและออกมาจากห้องทำงานและหมกตัวในห้องตัวเองเย็นวันนั้นฉันส่งบันทึกและรูปทุกอย่างให้ตำรวจและกรมคุ้มครองเยาวชนฉันบอกเขาด้วยว่าพ่อทำร้ายฉันวันรุ่งขึ้นฉันไปกินข้าวเช้าพอลงมาที่ห้องครัวจู่ๆพ่อก็คว้าฉันเอาไว้ตอนนั้นเขาเดือดสุดๆเลยมีกล้องอยู่ในห้องของพ่อเมื่อวานลูกเข้าไปข้างในใช่ไหมลูกส่งรูปพวกนั้นให้ใครนะฮะ ท่าทางและน้ำเสียงของพ่อน่ากลัวมากฉันสะบัดหลุดและเริ่มวิ่งหนีเขาวิ่งตามมาไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงถ้าตำรวจไม่บุกเข้ามาพอดีคนจากหน่วยพิทักษ์เยาวชนเดินตามพวกเขาเข้ามาตำรวจค้นทั้งบ้านและจับพ่อไปปรากฏว่าเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายและทำการฉ้อโกงพวกเขาจะส่งฉันไปบ้านเด็กกำพร้า ไม่ขอละให้หนูกลับไปอยู่กับแม่เถอะท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลยหนูก็แค่ทำตัวแข็งข้อแล้วก็โกหกเรื่องของท่านเท่านั้นค่ะสัญญาจะไม่ทำอีกแล้วค่ะจากนั้นฉันเลยพูดจนกรมคุ้มครองเยาวชนยอมแม่ฉันได้สิทธิ์การเลี้ยงดูคืนมาและฉันก็ได้ย้ายกลับบ้านทันทีที่แม่เห็นฉันท่านก็ร้องไห้แม่คิดถึงลูกมากแม่ขอโทษแม่พาลูกหนีมาจากพ่อตลอดหลายปีเขาเป็นคนเลวมากเขาชอบดูถูกแม่และหึงหวงทุกคนที่เข้ามาใกล้แม่ แม่พาลูกหนีออกมาหลังจากที่เราหย่ากันแล้วนะแต่ว่าพอแม่มีชื่อเสียงเขาก็เจอเบอร์แม่เขาเริ่มโทรมาและข่มขู่แม่อยากจะปกป้องลูกเลยตกลงเรื่องโรงเรียนประจำในตอนนั้นเงินของสตีฟคือประกันหลักเดียวของเราหนูรู้ค่ะแม่หนูขอโทษนะคะเราเคลียร์ทุกอย่างกันแล้วก็สนิทกันมากขึ้นแต่ว่าไปอาจจะเชื่อได้ยากนะคะพวกข่าวเสียหายทั้งหลายช่วยหนุนแม่ฉันท่านได้งานจากโรงละครชื่อดังเรื่องละครแนวเฉาๆท่านตกลงทำแล้วได้รับความนิยมพุ่งทะยานเลยญาติท่านพยายามเขียนข่าวเฉาๆเกี่ยวกับท่านแต่มันก็ไม่สำคัญอีกแล้วตอนนี้แม่ได้เงินมากและใช้เงินส่วนใหญ่กับฉันฉันยังคุยกับอดีตพี่ชายอยู่ฉันขอโทษที่เคยแกล้งและขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้แต่ว่าไปฉันว่าอนาคตอยากจะเป็นนักแสดงด้วยนะคิดว่าฉันจะทำได้ไหมคะ